สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมต้นปรวรรตนะครับ กับช่องปรวรรต ชาแนลนะครับ วันนี้กะพามาชมหมูนะครับ หมูแม่นางเนาะครับ กะคือเอาเข้าเรื่องเนาะครับ กะแม่นี่นะครับ สำหรับแม่นี่ แม่นี่เขาให้ลูกไปหนึ่งชุด แล้วก็หย่านมไปก็ประมาณเดือนเศษๆ เนาะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเป็นสัดนะครับ นี่ครับ คือสำหรับแม่นี่เป็นท้องแรกนะครับ สำหรับการคลอดลูก กะแม่นี่ คือตอนคลอด หลังคลอด แล้วก็ให้อาหารแม่อุ้มท้องมาตลอดนะครับ คือจะบ่ได้ให้แม่อาหารระยะแม่ให้นมนะครับ กะผลที่ตามมาคือการบ่กลับสัดนะครับ กะเป็นแบบนี้ กำลังเพิ่งเจอปัญหานี้ จาก 2-3 ปีที่แล้วนะครับ กะบ่เคยมีเลย แล้วกะกำลังมาเจอแม่นี่แหละครับ แม่แรก ระยะ 3 ปีนะครับ แม่อื่นกะบ่เคยเจอนะครับ เพราะว่าก็ให้อาหารแม่ตามระยะ ตามระยะคือการแม่ให้นม ระยะแม่ให้นม แล้วก็แม่อุ้มท้อง ให้อาหารตามโภชนาการถูกต้องมาโดยตลอดนะครับ นี่ผมก็ลองให้เป็นแม่อุ้มท้องทุกระยะเบิ่ง กะผลที่ตามมาก็คือเป็นแบบนี้แหละครับ แล้วก็มื้อนี้ก็ได้เป็นยาไปซื้ออยู่ร้านหมอมานะครับ เพิ่นจัดยาให้ จะเป็นยาตัวนี้เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นแคปซูล มีอยู่ด้วยกันสองแคปซูลนะครับ กะนี่ครับ มีด้วยกันอยู่สองแคปซูล คือให้ตอนกินอาหารนะครับ ให้พร้อมอาหาร เขาจะเป็นผงข้างใน แล้วก็ก่อนที่ให้อาหาร หมอแนะนำมาว่าให้กินเวลาท้องว่างนะครับ ผมก็เลยตอนเพิ่นว่ายามมื้อเช้านั่นให้งดอาหารเช้าไปถึง 9 โมง ไปถึง 9 โมงแล้วก็ค่อยมาให้อาหารปกติ ผมก็ว่าย้านมัน ย้านบ่แน่ใจ ผมก็เลยอดอาหารเย็นไปเลยนะครับ ผมจะไปให้อีกครั้งหนึ่งก็คือเช้าเลย ก็ค่อยจะมาให้อาหาร ลองเบิ่งครับว่าตอนเช้าเวลาผมให้อาหารแล้ว เขาจะกินบ่ แล้วก็ผมถามเพิ่นว่าจักมื้อจะเป็นสัดนะครับ ถามคุณก็ประมาณอยู่ 3 วันนะครับ 3 ถึง 4 วัน ก็เริ่มเป็นสัดแล้ว ตอนที่แรกเนาะครับ ผมก็ว่าเขาเป็นสัดอยู่เด้ แต่ว่าเหมือนจะบ่ชัดเจนนะครับ ก็คือมีอวัยวะเพศบวมอยู่ แต่ว่าก็บ่มีความนิ่งนะครับ เอาง่ายๆ ว่าบ่มีความนิ่ง ก็บ่มี คือถ้าเฮาผสมก็บ่สามารถจะผสมได้นะครับ แล้วผมจะมามื้ออื่นเช้า เดี๋ยวผมมาจัดการอีกนะครับ นี่สองแคปซูลนะครับ เดี๋ยวเจอกัน